คุณเวย์ครับในฐานะที่เป็นผู้บริหารบริษัทยักษ์ใหญ่ของไทย
ครับ
เครือสหพัฒน์เนี่ยนะครับ
ครับ
เรื่องของโลจิสติกส์น่าจะเป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินธุรกิจด้วยเท่าที่มาดูงานที่นี่เนี่ยนะครับมีความเห็นยังไงครับ
ครับ ครับ ต้องต้องเรียนพี่ชิปอย่างนี้ครับเพราะว่าเราไม่ได้เพิ่งเริ่มทำอันนี้
ครับ อ่า
เราทำมาแล้ว ทดลองมาแล้ว
โอ้ครับ
ครั้งนี้ทริปนี้จริงๆอ่ะเรามาไขปัญหา
โอ
ที่เกิด้ขึ้นในการทดลองครั้งที่แล้ว
ครับ
ผมเรียนพี่ชิปก่อนว่าสินค้ามีหลายประเภท
ครับ
แต่พอดีสินค้าที่กลุ่มสหพัฒน์ทำเนี่ย
อ่า
โดยเฉพาะมาม่าหรือสินค้าคอน
ครับ
sumer
อืม
กำไรมันน้อยฮะ
น้อยไป <laughs> ครับ
และอายุมันสั้นเป็น packaged food เป็น instant food ก็ประมาณปีหนึ่ง
อ่า
หกเดือนถึงปีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยโลจิสติกต้องมีประสิทธิภาพนะครับ
ครับ ครับ
ทั้งราคาแล้วก็ความรวดเร็วนะครับ ในสถานการณ์โลกที่มันเปลี่ยนแปลง
ครับ
มีconflict มีการสู้รบ
อ่า ปัญหาเชิงภูมิรัฐศาสตร์ที่เขาว่ากัน
ใช่เส้นทางโลจิสติกบางทีอาจจะถูกบล็อกได้
ครับ โอ้ใช่
ทางผมกับทางอาจารย์อิง China Intelligence Center ของมชเนี่ยนะ
อ่าครับ
เราได้ทดลองส่งมาม่าหนึ่งตู้
อ่า
จากศรีราชาผ่านรถไฟลาวจีน แล้วก็วิ่งไปที่เยอรมัน จากการทดลองครั้งนั้นเราเจอว่าเรามีแรงเสียดทาน
ครับ
มีจุดที่ต้องรอจุดช้าอยู่ตรงไหนบ้าง
โอ
ค้รั้งนี้
ครับ
เรามาเคลียร์จุดเหล่านั้น ซึ่งก็ได้คำตอบเยอะมาก ในขณะเดียวกันเราก็มาดูทางเลือกอื่นครับพี่ชิป
ครับ
ก็คือท่าเรือชินโจวที่เราไปดูกันมาเมื่อเช้านี้นะฮะก็คือว่า
ใช่ใช่ใช่ ครับ
เออหรือเราจะออกจากแหลมฉบังไปที่ขึ้นที่ท่าเรือชินโจว
อืม
แล้วก็วิ่งจากชินโจว
ครับ
ไปยุโรปรัสเซียหรือเอเชียกลางเลยน่าสนใจมากมีความเป็นไปได้สูงมากครับพี่ชิป
ครับ มันมีความแตกต่างกันยังไงครับกับการทดลองในตอนแรกผ่านทางไทยลาว
การไปทางรถไฟลาวจีนเนี่ยมันก็คือจากรถก็ขึ้นรถไฟ
อืมฮึ
แล้วก็วิ่งมันมีการเปลี่ยนโหมดแค่ครั้งเดียว
โอ้
รถเป็นรถไฟ
ครับ
แต่ถ้าไปทางนี้จะมีการเปลี่ยนโหมดถึงสามอันคือรถไปที่ท่าเรือ
อืมฮึ
เรือ
ครับ
มาเปลี่ยนรถไฟ เพราะฉะนั้นนี่กลายเป็นว่ารถเรือราง
ครับ
ครบหมดเลยเป็น multimodal จริงๆซึ่งดูแล้วเนี่ยเรามองว่ายิ่งเปลี่ยนมันต้องยิ่งยุ่งยาก
<laughs> โอ้ครับ
แต่อย่าลืมว่าการทำโลจิสติกเนี่ยมันอยู่ที่ผู้ประกอบการด้วย
ครับ
ที่เราจะว่าจ้างในการเดินนะครับ แต่เนื่องจากว่าทางรถไฟที่เราเนี่ยทดลองเนี่ยเราส่งไปตู้เดียวมันเกิดการรอในแต่ละจุดค่อนข้างยาว
โอ้ใช่
วันนี้เราพบว่าแหลมฉบังกับชินโจวมีสายเรือประจำวิ่งกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะวิ่งจากแหลมฉบังไปขึ้นที่ชินโจว
ครับ
แล้วก็ต่อรถไฟได้เลย
ในเชิงต้นทุนต่างกันเยอะไหมครับ
นะครับ จากที่คำนวณคร่าวๆต้นทุนน่าสนใจมาก
อ่า ครับ
ได้ข้อมูลจากท่าเรือชินโจวก็บอกว่ารัฐบาลจีนเนี่ย subsidy ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
เพราะฉะนั้นค่ารถไฟเนี่ย
้ ครับ
จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ผมก็โดนดูแล้วเนี่ยคำนวณคร่าวๆนะครับยังไม่ verify เดี๋ยวผมกับทีมงานของ
ครับ
China Intelligence
ที่เชียงใหม่ครับ
Center ที่เชียงใหม่เนี่ยเราจะไป
ครับ
ลงรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งผมคิดว่าเราน่าจะประหยัดเวลาได้ไม่ต่ำกว่าสิบวัน
อืม คือถ้าไปปกติเนี่ยไปทางเรือเนี่ยเสร็จไปถึงเยอรมันทางยุโรปเนี่ยยี่สิบห้าวันเลยใช่ไหมฮะ
ยี่สิบห้าถึงเดือนหนึ่งครับ
โอ้โห
ครับ
ต่างกันเยอะเหมือนกันนะ
ครับแล้วเราอาจจะได้ยี่สิบวันหรือต่ำกว่า
โอ้ครับ
ถ้าเรา ดูดีๆแล้วก็วางแผนดีๆ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น สินค้าที่ต้องการเวลาอย่างสินค้าของกินเนี่ยเวลาก็สำคัญ
ครับ ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะสินค้าต้องการเวลาก็จะได้เปรียบ
ครับ
คราวนี้มันก็อยู่ที่ต้นทุนแหละครับพี่ชิตว่า เมื่อเวลาเร็วขึ้นต้นทุนต้องแพงขึ้นเท่าไหร่
ครับ
แล้วมันตอบโจทย์ไหม
อืม
แต่เราคำนวณดูแล้ว ถ้าบวกกับที่รัฐบาลจีนจะลดราคาให้
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
ดีไม่ดีต้นทุนจะถูกกว่าด้วยซ้ำไป
โอ้โหทำไมรัฐบาลจีนถึงยอมทุ่มทุนซับซิไดซ์ให้เงินช่วยเหลือถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เบื้องหลังน่าจะเกิดจากอะไรฮะ
รัฐบาลจีนเนี่ย
ครับ
Belt Road Initiative
ใช่
นะครับเขาต้องการให้มันเกิด
อืม
คือการที่จะให้มันเกิดได้มันต้องมีคนใช้การที่จะมีคนใช้ได้ราคามันต้อง
ครับ
competitive เราเนี่ยก็คงต้องคำนวณราคาแบบ
ครับ
มีส่วนลดกับไม่มีส่วนลดเตรียมไว้ก่อน
อืม
ไม่อย่างนั้นถ้ามีส่วนลดแล้วเราใช้จนติดเป็นนิสัยแล้วเดี๋ยวเกิดส่วนลดมันหายไปเราคงจะต้องดูทั้งสองแบบผมก็เข้าใจว่าการมีส่วนลดแล้วทำให้จำนวน
ครับ โอ้ใช่ใช่
traffic มันเยอะเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นการลดต้นทุนไปด้วยในตัวเหมือนกัน
อ่า ครับ
นะครับ อันนี้อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่า
ครับ
ทางรัฐบาลจีนเขาลงทุนเรื่องนี้และเป็นนโยบายหลักของเขา
ครับ
เขาคงต้องการจะดันให้มันเกิดโดยการให้
อ่า
incentive ตรงนี้แหละครับ
การเดินทางมาครั้งนี้เราไปทั้งฉงชิ่งทั้งเฉิงตู
ครับ
มาที่
หนานหนิง
นานหนิงด้วยนะครับ
อ่าครับ
มันแตกต่างไงครับระหว่างฉงชิ่งถ้าจะไปยุโรปเฉิงตูไปยุโรปหรือแม้แต่ที่นานหนิงไปยุโรปเนี่ยมันต่างกันเยอะไหมครับ
ครับ ทั้งฉงชิ่งและเฉินตูเนี่ยมันอยู่ตรงกลางเหมือนกัน
ครับ
มันเป็นจุดฮับทั้งคู่จะไปตรงไหนก่อนก็ได้และระยะทางไม่ได้ไม่ได้แตกต่าง
โอ้ไม่แตกต่างมาก
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ
ครับ
จากลาว ขึ้นมาฉงชิ่งขึ้นมาเฉิงตู
โอ้
แล้วค่อยไปออกด่านอาลีซันโค
ครับ
หรืออีกด่านหนึ่งแล้วค่อยออกไป
ครับ
ทางยุโรปนั้นนะ
อ่า
จริงๆมันเท่าๆกันมันอยู่ที่สายรถไฟ
ครับ อ่า
ว่ามันมีแค่ไหนมันจะต้องรอเช่นสมมติเขาบอกเขาเขาวิ่ง
ครับ
สัปดาห์ละเที่ยวอย่างเงี้ย ถ้าเราพลาดปุ๊บมันก็ต้องรอสัปดาห์หน้า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันมันอยู่ที่สายรถไฟใครมีมากกว่ากันวันนี้เราก็มาศึกษาเมื่อเราไปทั้งฉงชิ่ง
ครับ อ่า
ไปทั้งเฉิงตู
ครับ
แล้วก็ไปชินโจว
ปฏิกิริยาจากบรรดานักธุรกิจที่เดินทางมาครั้งนี้ด้วยนะครับมาครั้งนี้ก็ตอบโจทย์เขาหรือเปล่า
ผมเชื่อว่าทุกคนได้รับความรู้แล้วก็มีความเข้าใจหลายๆอย่างมากขึ้นแล้วเห็นโอกาสอย่างเรามีทั้งผู้ที่ประกอบการท่าเรือที่เมืองไทยมา
อ่า ครับ
วันนี้เราก็เห็นท่าเรือดิจิทัล
ใช่ใช่
ที่ fully automate หมดในทุกกระบวนการแล้วก็เป้าหมายที่จะไป
ครับ
fully automate มากกว่านี้อีก แล้วเพิ่งสองปีเอง
เพิ่งเปิดนะฮะ
ไปเร็วมากเลย
อันนี้เห็นว่าเชื่อมโยงอาเซียนเลยสำคัญมากตลาดอาเซียน
ใช่ใช่ฮะอันเนี้ยผู้ประกอบการท่าเรือก็ได้ประโยชน์ เรามีทั้งผู้ส่งออกผลไม้อะไรต่างๆนานามาจีนทุกคนก็เห็นลู่ทางแล้วก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน
ครับ อืม
ผู้ประกอบการโลจิสติก ก็ได้ความรู้
ครับ
ได้เห็นเส้นทางต่างๆแล้วก็มีอาจารย์มหาลัยที่จะมาช่วยเราทำ
ครับ
survey ทำ research ต่อไป
ครับ
ครับ
มีธุรกิจของทางเครือสหพัฒน์เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของการเขาเรียกว่าสวนอุตสาหกรรมใช่ไหมครับ
ครับครับ
เรามาที่นี่มาที่นานหนิงเนี่ยนะครับข้อสังเกตก็คือเราเห็นก็เรียกว่าอาจจะเรียกได้ว่าเป็นลักษณะคล้ายๆกับนิคมอุตสาหกรรม
มาเลเซียจีน
มาเลเซียจีนด้วยคุณเวย์มองว่าเชิงรุกของเรา
ครับ
เราช้าไปไหมครับหรือไง
ผมว่าอยากให้เรามองว่า
ครับ
เราเป็นอาเซียนด้วยกัน
อ๋อ
ในเมื่อสิงคโปร์เขา lead ละ
ครับ
ในการทำศูนย์ตรงนี้ขึ้นมา
อืม
แล้วมีภาพของอาเซียน
ครับ
ทั้งหมด เขาก็ทำ pavilion ไทยได้ดูดีมากผมว่าเราก็ต้องใช้ประโยชน์ในฐานะเราเป็นอาเซียนด้วยกัน สิงคโปร์เริ่มแล้วเราก็ต้องสนับสนุน
ครับ
ในที่สุดมันก็คือแพลตฟอร์ม
นะ
ที่ประเทศในอาเซียน
ครับ
จะมีความเชื่อมโยงกับจีนซึ่งเป็นตลาดใหญ่มาก
อืม
จีนก็ happy เพราะจีนก็
ครับ
ชอบสินค้าอาเซียน
ใช่ใช่
แล้วไทยก็เป็นหนึ่งในผู้นำของอาเซียน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าอาเซียนเป็นที่นิยมของจีนไทยเราต้องได้แน่นอนเพราะว่าสินค้าเราเป็นที่นิยมคนจีนอย่างเราก็รู้
ครับ
tour guide local guide ที่บอกเราว่าเขาชื่นชมสินค้าไทย
อ่า ใช่ใช่
ชื่นชมคนไทยโดยเฉพาะคนที่หนานหนิงเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยแหละครับ
ครับ ครับ
มาม่าแพงสุดเลยในบรรดาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
<laughs>
ทุกยี่ห้อที่อยู่บน shelf
โอ้ครับ
นะฮะก็ ก็ดีใจก็ดีใจ
อ่าฮะ
นะฮะว่าเฮ้ยเราพรีเมียมนะถ้าคน
โอ
willing จะซื้อ้แต่ว่าเราก็ยัง
ครับ
ยอดเราก็ยังไม่ได้โตตามที่เราต้องการนะครับเราคงจะต้องปรับปรุง
ครับ
อาจจะคุยกับทางตัวแทนของเราในการ
ครับ
ปรับปรุงหาวิธีหากลยุทธ์ต่างๆเพื่อเพื่อให้
ครับ
สินค้าเราเป็นที่นิยมในจีนมากขึ้นนะครับครับ
ครับ ผมมีข้อสังเกตนิดหนึ่งคือเวลามาคุยกับทางมาที่จีนเนี่ยนะครับก็มักจะพูดแต่เรื่องผลไม้ทุเรียนทุเรียนอย่างอื่นมีโอกาสบ้างไหมครับ
ครับ มีนะครับผมว่าวันนี้เราเห็นหลายๆอย่าง
อ่า ครับ
ผมเพิ่งคุยกับท่านกงสุลประจำหนานหนิงไปว่า
อ่า ครับ
เฮ้ยเราคงจะขายแต่ทุเรียนอย่างเดียวไม่ได้นะ
นั่นน่ะสิฮะครับ
เพราะว่าแต่ว่าคนจีนมองเราก็คือหน้าเป็นทุเรียนไปแล้ว
อืม โอ้
นะครับทุเรียนดีครับเราคงต้องขายทุเรียนต่อไปเพียงแต่ว่าเราต้องมีอย่างอื่นด้วย
<laughs> โอ้ครับ
นะครับเราคงจะต้องเข้ามา ดูว่า
ครับ
คนจีนเขา ต้องการอะไร
เท่าที่พูดคุยกับนักธุรกิจที่มาลงทุนที่จีนนี่นะครับ มีเจ้าของโรงงาน น้ำตาลใช่ไหมครับ
ครับครับ
เห็นเขาบอกรัฐบาลจีนเอาจริงเอาจังมากมีการมอบหมายให้ ทำพื้นที่เพื่อปลูกอ้อยโดยเฉพาะเลยเลยครับ
ครับสิ่งสิ่งที่เราเห็นก็คือว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเขามองภาพทั้งประเทศของเขา
ครับ อือฮึ
มองแบบบูรณาการจริงๆขาดอะไรอะไรเกิน
โอ้ครับ
อะไรขาด
ครับ
แล้วก็สามารถสั่งการปรับปรุงได้อย่างรวดเร็วไม่มีใครที่ดูแลธุรกิจของตัวเองจะเห็นภาพใหญ่ของประเทศ
ครับ
รัฐบาลเห็นภาพใหญ่ของประเทศ
อืม
วางกลยุทธ์อ้าวในเมื่อขาดน้ำตาล
ครับ
พื้นที่ไหนจะปลูกอ้อย เขาก็ต้องคงศึกษาดูแล้วแล้วเขาคงจิ้มมาตรงนี้
โอ้
เนี่ยเป็นการวางกลยุทธ์ของประเทศแบบบูรณาการ
อืม
อันนี้น่าชื่นชมเขา
ถ้าจะเทียบโลจิสติกส์ระหว่างจีนเอาง่ายๆกับยุโรปเนี่ยนะครับ
อืม
จะมีความแตกต่างกันชัดเจนไหมครับขนาดไหนหรือว่าจีนเขาก้าวหน้าไปขนาดไหนแล้ว
จีนเนี่ย flexible กว่า
โอ้ครับ
ใช่ไหมฮะคนจีนสามารถทำงานหนักทำงานเกินเวลาทำงานอะไรได้ใช่ไหมฮะแต่การที่มองภาพใหญ่การที่ลงทุน
โอ้ ครับ
การที่แต่ละมณฑลแข่งขันกันด้วยซ้ำไปเนี่ย
ครับ
มันทำให้เกิดการลงทุนและการพัฒนา
โอ้ใช่ใช่ ครับ
นะฮะตอนนี้ เอ ไอ ก็ค่อนข้างก้าวหน้านะครับแล้วไม่น่าเชื่อ
ใช่ใช่ใช่
การรักสิ่งแวดล้อม sustainability อีเอส
อ่า
จี
ครับ
ก็ดูเหมือนจะก้าวหน้าด้วยจีนถือว่าก้าวหน้าไม่แพ้นะไม่แพ้ยุโรปนะครับ
อืม ครับ ถ้าจะให้สรุปสิ่งที่เรารู้สึกประทับใจหรือตื่นเต้นหรือคิดไม่ถึงกับการเดินทางมาดูงานศึกษาครั้งนี้นะครับ
อืม
อ่าคุณเบนคิดว่าประเด็นไหนทำรู้สึกว่าเออแหม ถูกใจรู้สึกทึ่งมีไหมครับประทับใจเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่ทึ่งที่สุดก็คือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
<laughs> ครับ
คือคือคือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
โอ้
ทึ่งนะว่า
เชิงกลยุทธ์เลยนะ
เออ พอ เขาลงทุนแล้วเขาอยากให้เกิดเนี่ย
อ่า
เขาต้องลดราคาก่อน
อืม
แล้วพอเกิดปุ๊บเขาก็หาทางลดต้นทุน
ครับ
อันนี้สิ่งหนึ่งก็คือว่าเขาวางกลยุทธ์ระยะยาวจริงๆนะฮะแล้วก็สิ่งที่ผมทึ่งตอนแรกผมคิดว่า
โอ้
เออการที่เราขึ้นรถไฟ
ครับ
วิ่งปืดไปมันย่อมต้องดีกว่า เปลี่ยนโหมดมาเรือแล้วก็ต้องมารถไฟอีกทีหนึ่ง
อืมโอ้ครับ
ใช่ไหมฮะเออแต่จากการที่ศึกษาทั้งในแง่เวลาทั้งในแง่จำนวนสายเรือที่วิ่งมาทั้งในแง่
ครับ
ต้นทุนแล้วมันมีความเป็นไปได้สูงมาก
โอ้
นะฮะอันนี้อันนี้อันนี้แปลกใจ
อืม
ตอนแรกกะจะศึกษาไว้เป็นแค่
ครับ
ทางเลือกเผื่อ emergency เผื่อมี
อืมฮึ
crisis ในจุดต่างๆ
ใช่ใช่ ครับ
แต่ดูดูไปมาเนี่ยอาจจะสามารถเป็นเส้นทางปกติได้เลยนะ
โอ้
อาเซียนกับจีนเนี่ย
อ่า
เรามีความสัมพันธ์กันมานานทั้งเป็นประเทศที่ มีกลยุทธ์ที่ชัดเจน
อืม
แล้ว implement กลยุทธ์ให้สำเร็จ ด้วยวิธีต่างๆและพร้อมจะแก้ไขอย่างรวดเร็ว
อืมฮึ
ผมว่าเราควรจะเข้ามาศึกษา
ครับ
แล้วหาทางทำความร่วมมือ
อืม
กับจีนเพราะว่า บี อาร์ ไอ หรือ Belt Road Initiative เนี่ยเป็นกลยุทธ์หลัก
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาแน่นอนสนับสนุนแน่นอน
ครับ
การที่เราเข้ามาตรงนี้
อืมฮึ
เราทำได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศเรา
ครับ
ไม่ใช่แค่ประเทศเราประเทศอาเซียนทั้งหมดด้วย
อืม
นะครับแล้วตอนนี้ อาเซบ
ครับ
ได้เริ่มแล้ว
ใช่
นะฮะในพาวิเลียนเนี่ยก็มีออสเตรเลียมีญี่ปุ่น
ใช่ ครับ
ที่เราไปดูด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อาเซบนี่ใหญ่มากใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว
ใช่ใช่
นะครับเพราะโอกาสอันนี้เป็นโอกาสของเรา
ครับ
แล้วก็จากที่ได้สัมผัสแล้วว่า คนจีน positive กับคนไทยมาก
อือฮึ
มีความชื่นชอบคนไทยมาก
อ่า
อันนี้ก็เป็นสิ่งดีที่เราเป็นคนยิ้มง่าย
ครับ
นะฮะเป็นคนง่ายๆเนี่ยมันเป็นเสน่ห์
เสน่ห์ของเราเลย ครับ ครับ
และสินค้าที่เราใช้มันก็เลยเป็นเสน่ห์ไปด้วยครับ
ผมมีข้อมูลจากคนในพื้นที่
ครับ
คนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ที่เนี่ยเขาบอกพวกคลินิกศัลยกรรมเนี่ยมีถึงขนาดทำต้องการ
อืม ทำหน้าเหมือนคนไทย
ทำหน้า เหมือนทำหน้าให้เหมือนคนไทยเนี่ยนะ
<laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่
คิดได้ขนาดนั้นเลยนะฮะแสดงว่าเขาชอบมากนะฮะเรื่องของทุเรียนวันนี้ที่เราคุยเนี่ยมูซังคินเขามาแจกมาให้ลองทดลองชิมเลยใช่ไหมครับ
อ่าอ่า ครับ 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 อืมเฮ้ยผมว่าน่าสนใจเพราะว่า
<laughs>
ผมเป็นคนไม่กินทุเรียนนะครับ
อ๋อเหรอครับ
แต่เมื่อกี้นะเพื่อมารยาทฮะ
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยต้องจิ้มกิน
ครับ
เออมันทำมาในขนาด bite size พอดี
อ่า
แล้วก็ดูรูปร่างเหมือนขนมเหมือนมาการองเหมือนอะไรเนี่ยนะ
อ๋อครับ
ผมว่าเป็นเป็นสิ่งที่น่าสนใจผมยังคุยกับทีมงานเลยว่าเฮ้ย
ครับ
ทุเรียนไทยน่าจะออกมาในลักษณะแบบเนี้ย
อ่า ครับ
มันดูพรีเมียมแล้วก็มันดูว่ามันกินง่ายมือไม่ต้องเลอะไง
อ่า
มือไม่ต้องเลอะไม่ต้องใส่ถุงมือ
ครับ
กินมือเลอะล้างมือกินเหม็นนี่จิ้มกินแบบ
อ่าอ่า ครับ
สบายๆหรูๆจิบน้ำชาผมว่าไม่เร็วไม่เร็ว
อืม เห็นมีผลงานงานวิจัยของอาจารย์จากเชียงใหม่เหมือนกันเขาบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยต้องขอบคุณมูซังคินนะครับที่ทำให้
ครับครับ ใช่ใช่
คนจีนมีมีข้อเปรียบเทียบว่าของไทยดีกว่าด้วยซ้ำไปแต่ว่ามูซังคินเขาก็มีจุดขายอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาสามารถเอาใจวัยรุ่นได้เมื่อก่อนเนี้ยวัยรุ่นจีนไม่เอาเลยทุเรียน
อืม อืม
แต่ทุกวันนี้กลับส่วนใหญ่เนี่ยรับประทานทุเรียนด้วยเหมือนกัน
อืม เขามาสร้างตลาดให้เรา
ครับ
ครับ
อ่า
มาเลเซียมาสร้างตลาดให้เราทำให้วัยรุ่นนิยมทุเรียนพอ
ครับ
นิยมทุเรียนของมาเลเซียสักพักหนึ่งก็เอ้าทุเรียนไทยอร่อยกว่า
อ่าอร่อยกว่า
สมมติอย่างนี้นะฮะ
ครับ
มันก็เป็นกระแสวัยรุ่นไป
อ่า
นะฮะ
ครับ
อืม
ไปดูฝั่งจีนกันบ้างว่ารัฐบาลจีนนั้นมีแนวนโยบายอย่างไรในการพัฒนาโลจิสติกส์และการส่งเสริมการนำเข้าและส่งออกครับติดตามรายงานของอาชุยจากปักกิ่งครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม เวลานี้โลจิสติกได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ขาดไม่ได้ในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของจีน หลายปีมานี้อุตสาหกรรมโลจิสติกของจีนมีการพัฒนาด้วยคุณภาพสูง เขาเชิญติดตามครับ เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง นายสีจิ้นผิง เลขาธิการใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีน เน้นในรายงานการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ ยี่สิบ ว่า เร่งพัฒนาอินเทอร์เน็ตในทุกสิ่ง สร้างระบบหมุนเวียนที่มีประสิทธิภาพสูงและคล่องตัว ลดต้นทุนโลจิสติก เดือนเมษายนปีนี้ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ได้ศึกษาดูงานที่นิคมศูนย์โลจิสติกระหว่างประเทศฉงชิ่ง สีจิ้นผิงเน้นว่าโลจิสติกเป็นเส้นเอ็นของเศรษฐกิจที่แท้จริง สีจิ้นผิงกล่าวว่าโลจิสติกมีความสำคัญยิ่งต่อการผลักดันการเปิดประเทศของภาคตะวันตกจีน ส่งเสริมการพัฒนาภาคตะวันตกจีนเป็นการใหญ่ ทุกคนต้องใช้ความพยายามต่อไป สร้างผลงานใหม่และคุณูปการใหม่อย่างต่อเนื่อง หลายปีมานี้จีนเร่งสร้างระบบโลจิสติกที่เชื่อมโยงทั้งภายในและนอกประเทศอย่างมีประสิทธิภาพสูงและสะดวกสบาย ต้นทุนโลจิสติกทางสังคมลดลงเรื่อยๆ ได้มีระบบการดำเนินงานของโลจิสติกที่ทันสมัย โดยมีช่องทาง ศูนย์กลางและเครือข่ายในภาพรวม สถิติพบว่าปี สองพันยี่สิบสาม ตลาดโลจิสติกของจีนได้ฟื้นฟูการเติบโต ปริมาณการจัดส่งพัสดุด่วนทั่วประเทศจีนมี หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน ล้านชิ้น จัดอยู่อันดับแรกของโลกติดต่อกันเป็นเวลา สิบ ปี ปี สองพันยี่สิบสาม มูลค่าโลจิสติกส์ทางสังคมของจีนอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสองจุดสี่ ล้านล้านหยวน เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดสอง จีนยังให้กำลังใจกับการพัฒนารูปแบบโลจิสติกส์ใหม่ที่ผสมผสานกับเศรษฐกิจแพลตฟอร์มและรถยนต์ไร้คนขับเพื่อรับใช้เศรษฐกิจที่แท้จริงและชาวบ้าน โลจิสติกส์ที่สะดวกสบายของจีนก็ได้นำมาซึ่งผลประโยชน์ให้กับประเทศไทย สถิติจากสำนักงานใหญ่ศุลกากรจีนพบว่าปี สองพันยี่สิบสาม จีนนำเข้าทุเรียนสด หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นหกพัน ตัน โดยมี เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ตันมาจากไทย ทุเรียนไทยขนส่งผ่านช่องทางโลจิสติกส์ซึ่งรวมทั้งรถไฟจีนลาวและเส้นทางขนส่งทางบกและทางทะเลสายใหม่แห่งภาคตะวันตกใช้เวลาเพียงสี่วันก็จะส่งถึงมณฑลเสฉวนและนครฉงชิ่งของจีนทุเรียนเหล่านี้เก็บไว้ในตู้เย็นตลอดเวลาผู้คนสามารถตรวจสภาพของทุเรียนระหว่างทางจนได้ลดการสูญเสียและประกันคุณภาพ ในอนาคตจีนจะเร่งสร้างระบบโลจิสติกส์ระหว่างประเทศขยายการเปิดประเทศด้วยระดับสูงส่งเสริมอำนวยประโยชน์แก่กันเพื่อชัยชนะร่วมกัน
ช่วงหน้าจะพาไปเยี่ยมชมเขตปกครองตัวเองซินเจียงอุยกูร์ซึ่งถือเป็นด่านสำคัญในการกระจายสินค้าไปยังยุโรปเช่นกันนะครับเพื่อไปดูกันว่าสภาพความเป็นจริงของซินเจียงอุยกูร์นั้นเป็นไปอย่างที่สื่อมวลชนจำนวนไม่น้อยรายงานหรือไม่ จับจ้องมองจีนในอีกสักครู่ครับ